สาวน้อยในตะเกียงแก้ว บทประพันธ์ของโสภี พรรณราย ตะเกียงแก้วใบกระจิตริดคือบ้านของแม่มดน้อยจินนี่ หากผู้ใดได้ครอบครองจะมีโชคมหาศาล แล้วด้วยวาสนาผูกพันเขาจึงได้เป็นเจ้าของ แต่กลับไม่ยอมให้แม่มดน้อยใช้เวทมนต์เพื่อช่วยเหลือ แต่แล้วด้วยโชคชะตาก็นำพาให้เกิดการฝ่าฝืนจนผิดกฎแม่มดอย่างร้ายแรงอันเนื่องมาจากความรักเพียงประการเดียว จะเกิดอะไรขึ้นกับแม่มดน้อยแสนซน สาวน้อยในตะเกียงแก้วบทที่ 29 ถ้าไม่ผิดอย่ายอมรับ จินนี่ใจเต้นแรง เจ้านายพูดเช่นนี้ แสดงว่าเจ้านายก็เชื่อจินนี่ สาวน้อยแสนจะดีใจ ละล่ำละลัก เจ้านาย เจ้านาย จินนี่ดีใจมาก แต่คุณนันจะยิ่งโกรธเจ้านาย และไม่อาจหวนกลับมาคืนดีกันอีก ถ้าเจ้านายไม่ลงโทษจินนี่ มันเรื่องของฉัน เจ้านาย ที่สำคัญ ฉันเชื่อเธอ เธอก็อย่าทำให้ฉันผิดหวัง คือ จินนี่อยากพูดอะไรกับเขา แต่พูดตอนนี้ไม่ได้ อิดอ่านแววตาหล่อนออก เอาล่ะ ไม่ต้องพูด จัดโต๊ะอาหารเรียบร้อยแล้วหรือยัง ฉันหิวแล้ว เผื่อทวีอีกที่ด้วยนะ ค่ะค่ะ จินนี่รีบวิ่งออกจากห้องรับแขก ช่วยดารุณียกกับข้าวตั้งโต๊ะ ทวีหันมามองอิด หน้าตาแจ่มใส โล่งอกไปที นึกว่านายจะลงโทษจินนี่ ทำเอากันใจหาย กันว่าคุณนันผิดเพราะแค้นนาย กันกลัวนายหูเบา เชื่อคุณนันซะอีก คุณนันกับกันเป็นอดีตไปแล้ว ตอนนี้จินนี่เป็นเด็กในความปกครองของกัน จินนี่จะทำอะไรคุณนัน มีแต่คุณนันจะทำเพราะแค้น ไม่น่าเลย แสดงว่าคุณนันรักนายนะ อย่าพูดแบบนี้ คุณนันกำลังคบกับคุณชาติ ควงเย้ยนายต่างหาก ถ้าคุณนันตัดใจจากนายได้ คงไม่มาก่อกวนความสงบสุขในบ้านนี้หรอก คุณนันเป็นฝ่ายขอเลิกกับกัน พนันร้อยเอาหนึ่ง ตัดใจจากนายไม่ใช่เรื่องง่าย ถึงอย่างไรก็เป็นอดีต อิดยืนยัน ดึกแล้ว อิดกำลังจะเข้านอน เขาพลิกตัวอยู่บนเตียง ไม่หลับ เมื่อคิดถึงแววตาของจินนี่ กรณีพิพากระหว่างจินนี่กับนันทวดี เขาคิดหนัก ด่วนสรุป นันทวดีโกหก อิดลุกขึ้นนั่ง ตะเกียงแก้วที่เขาทำเป็นพวงกุญแจ ติดอยู่กับตัว แก้วคริสตัล รูปตะเกียง ฝาตะเกียงเป็นสีทองอร่าม ทั้งแก้วใส ทั้งทองคำ ตัดกันอย่างงดงาม เป็นประกายวูบวาบ มือแข็งแรงลูบไล้ตะเกียงแก้ว จินนี่ ร่างเล็กๆที่หลับไหลในตะเกียงแก้ว ได้ยินเสียงเจ้านายเรียก อิดผงะ ควันพวยพุ่งออกจากตะเกียงแก้ว พร้อมกับร่างของสาวน้อยก็ปรากฏกายขึ้น ด้วยรอยยิ้มแจ่มใส ดวงตาเป็นประกาย สวัสดีค่ะ เจ้านาย จินนี่ เจ้านายเรียกจินนี่ ฉันเรียกเธอ ค่ะ เจ้านายจับตะเกียงและเรียกชื่อจินนี่ อ๋อ หรือ อิดงง จินนี่อยู่ในสภาพเป็นมนุษย์ จนเขาลืมไปว่าหล่อนไม่ใช่ กายของหล่อน เรียกแม่มด เขาเกือบลืมไปแล้ว บ้านของจินนี่คือตะเกียงแก้วแสนสวยใบจิ๋วนี้ หล่อนชินที่จะหลับในตะเกียงมากกว่าในห้องที่เขาจัดให้หล่อน และไม่ว่าหล่อนจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าเขาเรียกหล่อนต้องมา สาวน้อยอยู่กับเขา ข้างกายเขา ตราบใดที่เขายังพกตะเกียงแก้วติดตัว ตราบนั้นหล่อนใกล้ชิดเสมอ เจ้านายนอนไม่หลับใช่ไหมคะ ฉันคิดเรื่องเธอ ความจริงก็คือความจริงค่ะ เจ้านาย เมื่อตอนเย็น เธอทำท่าเหมือนจะพูดอะไรกับฉัน ค่ะ จินนี่มีเรื่องสารภาพ จินนี่ทำผิด ตอนแรกจินนี่ว่าจะปกปิดเป็นความลับ แต่จินนี่ละอาย จินนี่ไม่กล้ามีความลับกับเจ้านาย อิดรีบถาม เรื่องอะไร อย่าให้เขามองหล่อนผิดไปล่ะ เขาจะผิดหวังที่สุด จินนี่ใช้เวทมนต์ คำตอบทำให้ความร้อนใจเขาลดลง ที่ไหน เมื่อไหร่ วันนี้ค่ะ กับคุณนัน เธอกล้าหรือ จินนี่ขอโทษ สาวน้อยหน้าจ๋อย จินนี่โกรธคุณนันจนระงับไม่อยู่ คุณนันสาดน้ำกับกาแฟใส่หน้าจินนี่ ทั้งยังยกเอาของในตู้ทุ่มแตก จินนี่บอกให้เธอรับผิดชอบ เธอกลับสวนว่าจะใส่ร้ายจินนี่ ตอนนั้นจินนี่ระงับอารมณ์ไม่อยู่แล้ว เผลอใช้เวทมนต์เปลี่ยนสร้อยมุกของเธอเป็นงู แกล้งให้เธอตกใจ เล่าถึงตอนนี้ เสียงยิ่งเบาลง เบาลง อิดถามขรึมๆ แล้วไงต่อ เธอตกใจลงไปดิ้นบนพื้น แต่จินนี่แกล้งเธอแป๊บเดียว แป๊บเดียวเองค่ะสร้อยมุกก็กลับเป็นสร้อยมุกตามเดิม ชายหนุ่มโล่งอก ข้อมูลที่หล่อนสารภาพออกมาทำให้เขายิ่งเชื่อหล่อน เพราะสาวน้อยถูกเล่นงานก่อน แต่อิดแกล้งไม่พอใจ ตำหนิ ทำไมเธอไม่อดทนให้ถึงที่สุด จินนี่พยายามแล้วค่ะ พรมเปื้อนกาแฟนะคะ จินนี่เหนื่อย ต้องทำความสะอาด ไหนเจ้าของโชว์ของเจ้านาย คุณนันบอกว่าเจ้านายหวงแหน เธอเล่นทำลายต่อหน้าจินนี่ จินนี่เลยระงับอารมณ์ไม่ไหว ถึงเธอไม่ผิดในตอนแรก เธอก็ผิดในตอนท้าย จินนี่ไม่ค่อยสบายใจ ต้องสารภาพ ขอโทษนะคะ ฉันไม่ชอบให้เธอใช้เวทมนต์ จินนี่รู้ตัว เธอเป็นคนนะ เป็นคน เขาเฝ้าบอกอย่างไร เขาก็รู้ หล่อนไม่ใช่คน แม่มด นิสัยแม่มด ต้องใช้เวทมนต์ เขาต้องห้ามหล่อนอย่างเด็ดขาด หล่อนยังเผลอเสมอ เพราะหล่อนเป็นแม่มด ค่ะ จินนี่จะพยายามควบคุมตัวเอง อิดทำงานในห้อง ทวีเดินผ่านโสภา เลขาของเขาเข้ามาในห้อง ซึ่งเป็นเพียงฉากกั้นห้อง ปิดไม่สนิท เฮ้ย คุณนันมาแล้ว นายจะชี้แจงกับคุณนันอย่างไร ถ้าไม่ลงโทษจินนี่ นายจะเป็นผู้รับเคราะห์ ทวีถาม มันไม่เลวร้ายอย่างนั้นหรอก นายก็รู้จักคุณนันเป็นประเภทขี้แพ้ชวนตีนะ นายไปทำงานเถอะ กันไม่เป็นไรหรอก พูดจบ โสภาเดินเข้ามาอีกคน รายงานว่า คุณนันเชิญคุณอิดไปพบค่ะ ทวีพยักพเยิด เห็นไหม เรียกพบนายทันที อิดเดินจากห้อง ท่ามกลางสายตาของทวี ไอ้อิดเจอศึกหนักแล้ว แฟนเก่าไม่ยอมปล่อย นันทวดีรออยู่ในห้อง กอดอก พอเห็นหน้าชายหนุ่ม สาวสวยก็ถามว่า คุณชำระบัญชีให้นันอย่างไรคะ เงียบ คุณจัดการกับนางจินนี่อย่างไร เงียบ เอ๊ะ คุณเป็นใบ้หรือ เปล่าครับ ผมกำลังคิดอยู่จะพูดกับคุณให้เข้าใจ ผมไม่ได้ทำอะไรจินนี่ นันทวดีแค่นหัวเราะ นันรู้แล้ว นางจินนี่ต้องไม่ยอมรับความจริง โยนความผิดให้นัน แล้วคุณก็เชื่อมัน เพราะคุณพูดไม่หมด แต่จินนี่พูดทั้งหมด นันว่าคุณหลงงมงาย ไปเชื่อนางเด็กนั่น นันเล่าหมดแล้ว เด็กคุณแสบมาก คุณเห็นมุกเป็นงู หญิงสาวหน้าแดงก่ำ นันตาฝาด เห็นผิด บ้าจัง ไม่รู้ทำไมถึงตาฝาด เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องบอกคุณเลย มันคนละเรื่องกับที่นันถูกมันแกล้ง จินนี่ยืนยันว่าไม่ได้ทำครับ นันบอกว่ามันทำ ผมเป็นคนกลาง นั่นสิ คุณถึงต้องจัดการให้นัน ผมขอโทษ คุณอิด หล่อนเบิกตากว้าง คุณเชื่อมัน ขอให้จบแค่นี้นะครับ จะบอกให้นะ คุณอิด หล่อนกำมือแน่น คุณเห็นมันดีกว่านัน จำไว้นะ คุณ จำไว้ โกรธจนหน้าแดง ความรัก รัก หล่อนโกรธมาก เพราะเยื่อใย อิดหัวดื้อ รั้น ผิดกับอภิชาติที่ตามใจ หล่อนยังไม่ลืมเขา คุณรู้จักนันน้อยไป ถ้าคุณเห็นนางเด็กกองขยะดีกว่านัน คุณไม่มีทางสงบสุขแน่ อภิชาติเห็นนันทวดีหงุดหงิดระหว่างพักเที่ยงทานอาหารด้วยกัน คุณนันครับ ไม่สบายใจอะไรหรือ หญิงสาวทานน้อย ไม่ยอมตอบ อิ่มแล้วค่ะ คุณนัน กลับบริษัทเถอะ อภิชาติจับมือหญิงสาว เห็นคุณไม่สบายใจ ผมพลอยไม่สบายใจไปด้วย บอกผมเถอะ ผมจะช่วยอะไรคุณได้บ้าง เขากล้าจับมือหลอน ปล่อย ผมไม่ปล่อย คุณมีสิทธิ์อะไร ผมเป็นแฟนคุณ ตอบเสียงดังฟังชัด เขาจะไม่ปล่อยโอกาสนี้เด็ดขาด จังหวะเหมาะ หล่อนโกรธและเลิกกับอีด หล่อนหันมาควงกับเขาแทน นันทวดีเม้มริมฝีปาก นันยังไม่ได้บอกเลยนะว่าจะเป็นแฟนคุณ พูดแบบนี้ผมเสียใจนะ คนทั้งบริษัทรู้ว่าเราเป็นอะไรกัน หรือว่าผมทำอะไรผิด เปล่า คุณไม่ได้ทำผิด นันโกรธคุณอิด โกรธมาก อภิชาติรู้ความรักใช่จะตัดใจง่ายๆ นันทวดีรักอิด อภิชาติไม่ยอมหรอก อิดเป็นที่โปรดปรานของคุณสุวิทย์ เขามาทีหลังไต่เต้าไม่ทัน ต้องเรียนลัด ต้องทำตัวเป็นคนโปรดของนันทวดี จึงต้องจับนันทวดีให้แน่น ทั้งที่รู้ว่าหล่อนยังรักอิด คุณอิดทำอะไรให้คุณโกรธ เห็นนางเด็กข้างกองขยะดีกว่านัน คุณยังรักเขา หญิงสาวไม่ยอมรับ นันไม่รัก แต่นันเสียหน้า ทำอย่างไรดี นันโมโห นันโกรธ นันจะแกล้งมัน อภิชาติอมยิ้ม นี่แหละที่เขาต้องการ ต้องให้หล่อนแตกหักกับอิด จนอิดทนไม่ได้ อาจจะลาออก และแล้วเขาจะเป็นคนสำคัญที่สุด อภิชาติกล่าวไม่ตรงกับใจว่า แกล้งคุณอิด คุณนันจะยิ่งเสียหน้านะครับ ไม่ควรทำ หล่อนตาวาว นันไม่กลัวค่ะ คุณอย่าลืมสิ คุณสุวิทย์ท่านจะตำหนิคุณ นันเป็นลูก ท่านไม่เห็นขี้ดีกว่าไส้หรอก คุณอิดเก่งที่สุดในบริษัท นันไม่อยากฟัง เพื่อความสบายใจของคุณ ผมจะสนับสนุนคุณ สรุปแล้วเขาต้องเห็นด้วย ดีแล้วค่ะ ต้องแกล้งเรื่องงาน เชิญเลย คุณจะทำอะไรก็เชิญ ผมขอเป็นคนดู เป็นคนรอหยิบขนมหวานชิ้นใหญ่ นันทวดีขัดแย้งกับอิด นันทวดีจะช่วยเขาเขี่ยอิดพ้นทาง เขาจะขึ้นมาแทนที่ ครอบครองทั้งนันทวดีและบริษัท กอบกู้ฐานะที่ตกต่ำของตระกูล 6 โมงเย็น ทวีเดินเข้ามาชวนอิดในห้อง เฮ้ย อิด คืนนี้ไปหาอะไรกินกันนะ กันไม่ว่าง เลิกงานแล้ว นายทำล่วงเวลาเป็นชั่วโมงแล้ว คืนนี้คงจะดึกละ เห็นไหม แฟ้มสรุปตัวเลข ทวีขมวดคิ้ว มองแฟ้ม พลิก เฮ้ย ไม่ด่วนนี่หว่า พรุ่งนี้ค่อยทำ หรือให้เลขานายช่วยทำ อิดโครงศีรษะ เป็นคำสั่งด่วนจากคุณนัน อ๋อ ทวีร้องลั่น รู้แล้ว รายการแกล้งนายตามเคย อาทิตย์ที่แล้วนายก็ถูกแกล้ง ทำงานจนเที่ยงคืน นี่อีกแล้วหรือ ท่านรู้ไหม รายงานคุณสุวิทย์เลย เงียบเว้ย อิดโครงศีรษะ หมู่นี้สุขภาพท่านไม่ค่อยแข็งแรง อย่าเอาเรื่องไปรายงานท่าน เรื่องเล็ก แต่นายถูกแกล้ง เรื่องงานไม่เป็นไร นายโง่ชะมัด เรากินเงินเดือนเขาให้ทำก็ทำสิวะ วันนี้จะดึกแค่ไหน เอาเถอะกันทำได้ก็แล้วกัน กันช่วยนะ ไป นายกลับบ้านไปเลยถ้าคุณนั้นเห็นจะแกล้งนายอีกคนแค่นายมีน้ำใจกันก็ซาบซึ้ง แบบนายต้องเรียกว่ารักเป็นพิษ อิดก้มหน้าก้มตาทำงาน นันทวดีเปลี่ยนรักเป็นความแค้น จบบทที่ 29